สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนพามาชมโครงการโมดิวิลล่าพระราม
สวัสดีค่ะ โมดิวิลล่าพระราม 5 กาญจนาภิเษกภายใต้โครงการโมดิวิลล่าจากแบรนด์
5 กาญจนาภิเษก
Property Perfect จะมี Concept หลักๆเลยก็คือ หมู่บ้านที่ให้บรรยากาศแบบยุโรป นวัตกรรมแห่งการอยู่อาศัยเพื่อคนรุ่นใหม่ เนื่องจากทำเลตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพของกรุงเทพฝั่งตะวันตก และที่สำคัญนะคะ มีรถไฟฟ้าสีม่วงตัดผ่าน พร้อมเส้นทางคมนาคมที่เชื่อมต่อได้ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด รายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้า สิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย และทั้งนี้นะคะทาง Property Perfect จึงมองเห็นศักยภาพ และพัฒนาโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการที่อยู่อาศัยที่เรียบง่าย แต่หรูหราและมีความทันสมัย
จะเป็นยังไงเดี๋ยวป๊อปกับเนตตี้จะพาเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ โดย Concept ของโมดิวิลล่าพระราม 5 กาญจนาภิเษกนั้นมีทั้งทาวน์โฮม บ้านเดี่ยว และบ้านแฝด ซึ่งทุกๆหลังนะคะถูกออกแบบมาในสไตล์ของ English Cottage ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมแบบอังกฤษได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็น Gable Roof หลังคาทรงจั่วอันเป็นเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรป เพิ่มความงดงามให้กับตัวบ้านด้วยหน้าต่างทรงทึบโค้ง และลายบานเกล็ด Classic Shelter เหนือบานหน้าต่าง ช่วยเพิ่มความหรูหราและเพิ่มความคลาสสิกเหนือระดับในขณะที่ตัวสีของบ้านยังเลือกใช้โทนสีแนว earth tone เพิ่มความอบอุ่นสบายตาและเพิ่มความน่าอยู่ให้กับผู้ที่เข้าพักอาศัยด้วยค่ะ
ส่วนทำเลที่ตั้งนะคะ เงียบสงบ รายล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียว เดินทางก็สะดวก เพราะว่าอยู่ใกล้เส้นมอเตอร์เวย์ ออกถนนกาญจนาภิเษกใช้มอเตอร์เวย์หมายเลข 9 จะขึ้นเหนือก็ผ่านปทุมธานี หรือจะลงใต้ก็ผ่านสมุทรสาคร หรือวันไหนอยากจะใช้ชีวิตตามสไตล์ชิลๆนะคะ ก็สามารถใช้เส้นมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 ไปกาญจนบุรีก็ได้ ใช้เวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้น แถมรอบๆนะคะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven CJ ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าห้างชั้นนำอย่างเซ็นทรัลเวสเกต แถมแถวนี้นะคะยังติดกับโรงเรียนนานาชาติชื่อดังแถบนนทบุรีอีกด้วยค่ะ
พื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านจะตั้งอยู่ด้านหน้าทางเข้าของหมู่บ้านเลยค่ะ ถ้าเราขับรถเข้ามาผ่านป้อมยาม จะเห็นทางด้านขวามือค่ะ จะเป็นอาคารคลับเฮาส์ตั้งตระหง่านอยู่อย่างนี้เลยนะคะ โดยดีไซน์ของอาคารออกแบบในสไตล์เรียบหรูอังกฤษค่ะ สอดคล้องกับ Concept ของโครงการและสิ่งอำนวยความสะดวกของหมู่บ้านที่มาพร้อมทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้อง steam ภายนอกอาคารยังมีที่จอดรถสำหรับลูกบ้านที่มาใช้บริการอีกด้วย
และเมื่อเราเดินเข้ามาถึงตัวอาคารของส่วนกลางนะคะ ก็จะพบกับสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่เลยค่ะพี่เนท
ถึงแม้ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำในร่มนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็น แต่ทางโครงการค่ะ ก็ได้เจาะหน้าต่างขนาดใหญ่ไว้ให้กับลูกบ้านนะคะ เป็นช่องแสงแบบนี้ได้ทั้งแสงธรรมชาติได้ทั้งสายลมเลยค่ะ คือทำให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถว่ายน้ำได้แล้วก็มานั่งเล่นตรงนี้โดยที่ไม่อึดอัดเลยค่ะ และถัดจากโซนสระว่ายน้ำนะคะ จะเป็น sales gallery ค่ะ แล้วก็จะเป็นส่วนของออฟฟิศของทางนิติ ภายในจะตกแต่งเรียบหรูสวยงาม เพดานสูงโปร่งค่ะ มีเก้าอี้และโซฟาสำหรับแขกผู้มาติดต่อ หากคุณจะมาติดต่อโครงการ หรือมีธุระกับทางนิติก็สามารถติดต่อในส่วนนี้ได้เลยค่ะ
ในส่วนของชั้น 2 นะคะ ก็จะเจอกับพื้นที่ฟิตเนสในร่มนะคะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาได้ให้เครื่องออกกำลังกายมาอย่างครบครันเลย ถึงแม้จะมีเครื่องออกกำลังกายไม่มากนะคะ แต่เมื่อเทียบกับจำนวนลูกบ้านและยูนิตแล้วเนี่ย ก็ถือว่าให้มาในจำนวนที่พอเหมาะเลย ภายในห้องฟิตเนสนะคะ จะติดตั้งหน้าต่างบานกว้างโดยรอบเลย เพื่อให้ผู้ที่ออกกำลังกายเนี่ยได้เพลิดเพลินไปกับสวนหย่อมที่อยู่ข้างๆ ไปจนถึงบรรยากาศรอบหมู่บ้านแบบ 180 องศา และสำหรับห้องน้ำและห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ จะอยู่บริเวณชั้นใต้ดินของอาคารสำหรับให้ลูกบ้านเนี่ยมาเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังจากว่ายน้ำหรือออกกำลังกายที่ห้องฟิตเนส
ถัดจากตัวอาคารส่วนกลางไปจะเป็นพื้นที่สวนของหมู่บ้านค่ะ ซึ่งมีการตกแต่งออกแบบมาเป็นสวนสไตล์อังกฤษ ภายในสวนจะมีต้นไม้ สนามหญ้า พร้อมทั้งพื้นที่นั่งเล่นให้ลูกบ้านเนี่ยได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจอีกด้วย อีกทั้งโครงการยังได้จัดให้มีสนามเด็กเล่นเอาใจเด็กๆในหมู่บ้านได้ออกมาปล่อยพลังกันด้วยนะคะ แม้ว่าขนาดของสวนจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะคะ แต่ได้รับการตกแต่งออกแบบมาอย่างดูดีทีเดียวค่ะ คุณสามารถเปลี่ยนบรรยากาศมาพักผ่อนรับลมเย็นๆณสถานที่แห่งนี้ได้เช่นกัน เลยจากพื้นที่ส่วนกลางไปแล้วเราจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบของทางโครงการหมู่บ้านโมดิวิลล่าพระราม 5 กาญจนาภิเษกค่ะ ภายในหมู่บ้านแห่งนี้จะมียูนิตรวมกันทั้งหมด 429 ยูนิต ซึ่งจะประกอบไปด้วยบ้านเดี่ยว บ้านแฝด และทาวน์โฮม บนพื้นที่ทั้งหมดกว่า 26 ไร่ เรียกได้ว่ามีขนาดยูนิตที่กำลังดีและก็ไม่วุ่นวายจนเกินไปค่ะ สำหรับตัวถนนของโครงการนั้นถูกสร้างมาให้มีขนาดใหญ่ โดยถนนเส้นหลักจะมีขนาดกว้าง 18 เมตร ถนนเส้นรองจะมีขนาดกว้าง 12 เมตร และถนนตัวหน้าบ้านจะมีขนาดกว้าง 9 เมตร ซึ่งเพียงพอต่อการสัญจรได้อย่างไม่ติดขัด รวมถึงจอดรถหน้าบ้านได้ในกรณีฉุกเฉินค่ะ
โครงการโมดิวิลล่าพระราม 5 กาญจนาภิเษกนะคะ จะแยกแบบบ้านเป็น 3 type ค่ะ นั่นก็คือแบบบ้านทาวน์โฮม แบบบ้านเดี่ยว และแบบบ้านแฝดค่ะ
แบบบ้านแฝดจะชื่อว่าเมลตันค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 137 ตารางเมตร เป็นบ้าน 2 ชั้นค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องทานข้าว 1 ห้องครัว และ 1 ห้องบาโคนี่ค่ะ บ้านแนวคิดใหม่สไตล์ English Cottage ฟังก์ชันอิสระลงตัวทุกไลฟ์สไตล์สำหรับชีวิตเริ่มต้น ส่วนอีกแบบจะเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ ใช้ชื่อว่าเคนซิงตัน พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 165 ตารางเมตร เป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องทานข้าว 1 ห้องครัว 1 บาลโคนี่
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่แบบบ้านบิลลิงตันนะคะ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ 124 ตารางเมตร เป็นแบบทาวน์โฮม 2 ชั้น 4 ห้องนอนนะคะ ซึ่งฟังก์ชันภายในบ้านเนี่ยเทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวเลยค่ะ ซึ่งที่เนี่ยค่ะเขาให้มาเป็นแบบ private master bedroom นะคะ กับห้องนอนขนาดใหญ่พร้อมห้องน้ำในตัว และพื้นที่ลงตัวสำหรับ walk-in closet โดดเด่นด้วยพื้นที่ใช้สอยขนาด Extra Living Space เชื่อมต่อกันอย่างอิสระ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยยังสามารถปรับเป็นพื้นที่ครัวหรือโซนซักล้างได้ ซึ่งแม่บ้านอย่างเราๆเนี่ยน่าจะถูกใจกันใช่ไหมล่ะคะ มาพร้อมกับ Smart Home Automation ใช้ชีวิต smart เหนือระดับ สะดวกสบายเพียงปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
และขณะนี้เราสองคนก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้านเมลตันค่ะ เป็นบ้านแฝด2ชั้น พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 137 ตารางเมตร เป็นบ้านแนวคิดใหม่สไตล์ English Cottage ฟังก์ชันอิสระลงตัวทุกไลฟ์สไตล์สำหรับชีวิตเริ่มต้นค่ะ มาพร้อมกับ Private Master Bedroom ห้องนอนใหญ่เต็มพื้นที่หน้าบ้าน พร้อมห้องน้ำและระเบียงส่วนตัว Full Flexi Function ห้องนอน 2 และห้องนอน 3 สามารถขยายพื้นที่ห้องให้กว้างขึ้นได้ Multi-purpose area พื้นที่นี้นะคะ คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานได้ตามความต้องการเลย Smart Living Space ทุกพื้นที่สามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างลงตัว พร้อมห้องครัวแยกเป็นสัดส่วน Smart Home Automation ใช้ชีวิต smart เหนือระดับ สะดวกสบายเพียงปลายนิ้วสัมผัสค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวบ้านโมดิวิลล่าพระราม 5 กาญจนาภิเษกจริงๆแล้วพี่ชอบโครงการนี้นะคะ
ค่ะ
พี่คิดว่ามันตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่เนาะคนที่อยากจะขยับขยายบ้าน
อืม
อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง อยากจะมีครอบครัวเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ เพราะว่าราคาโครงการเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเหมาะมากๆเลยกับคนที่กำลังเริ่มต้นครอบครัว เพราะว่าทำเลตรงเนี้ยค่ะอยู่ในทำเลศักยภาพของกรุงเทพฝั่งใต้เลย เพราะว่าตรงเนี้ยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยค่ะพี่เนท
อีกอย่างหนึ่งค่ะที่พี่ชอบโครงการนี้เนี่ยเขาทาสีตกแต่งมาในสไตล์
อืม
English แบบเรียบหรูเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าอยู่แล้วเราไม่เบื่อค่ะ
ใช่ ใช่
ด้วยโทนสีของเขาทำให้เรารู้สึกสบายตาใช่ไหมแล้วก็เวลาที่เรากลับมาบ้านเนาะบ้านร้อนๆเราอยากจะกดปุ่มเปิดแอร์ตั้งแต่อยู่นอกบ้านเราเข้ามาเราให้มันเย็นเลยอ่ะคือที่นี่ทำได้ไง
ใช่ค่ะ ใช่ ด้วยนวัตกรรม smart home นะคะ ที่ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ ยกระดับคุณภาพของคุณให้ดีขึ้น ถ้าใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่ต้องการความเรียบง่าย แต่ยังคงคอนเซปต์หรูและทันสมัยต้องที่นี่เลยค่ะ
ใครที่สนใจเรื่องบ้านที่ดินคอนโดแล้วก็ในเรื่องของอสังหานะคะเราสองคนฝากติดตามรายการ Well Living View ไว้ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วครั้งหน้าเราจะไปที่ location ไหนต่อ คอยติดตามไว้ด้วยนะคะ